สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอังคารที่ 18 กรกฎาคม 2023 นะครับ สัปดาห์ที่ 15 เทศกาลธรรมดา วันนี้จะนำเอาบทความธรรมล้ำลึกที่เขียนโดยนักบุญอัมโบรซิโอ พระสังฆราชเหมือนกัน เป็นบทความที่เกี่ยวกับข้องใดที่เกี่ยวข้องในพระธรรมเก่านะครับมา เล่าสู่กันฟังในหนังสือพงกษัตริย์เป็นต้น ในหัวข้อบอกสัญลักษณ์ของสิ่งที่จะเป็นมา ท่านอัครสาวกสอนเราว่าบรรพบุรุษของเราได้ถูกปกคลุมด้วยเมฆพวกเขาได้เดินผ่านทะเลและได้รับการล้างร่วมกันในโมเสสในกลุ่มเมฆและในทะเล โมเสสในบทเพลงสดุดีของท่านว่าพระองค์ได้ทรงส่งพระจิตของพระองค์ออกไป และน้ำทะเลได้ท่วมพวกเขา ท่านสังเกตเห็นว่าในการข้ามฟาก ของชาวฮีบรูมีลักษณะสัญลักษณ์ของศีลล้างบาปอยู่แล้วชาวอียิปต์ พินาศชาวฮีบรูรอดพ้นไปได้ยังมีบทเรียนประจำวันอะไรอีกเกี่ยวกับศีลศักดิ์สิทธิ์นี้นอกจากความผิดได้ถูกจมมิดไปความผิดพลาดได้ถูกทำลายไปในขณะที่คุณธรรมและความบริสุทธิ์ข้ามพ้นไปอย่างปลอดภัย ท่านได้เรียนรู้ว่าบรรพบุรุษของเราได้ถูกปกคลุมด้วยเมฆ เมฆแห่งพระพรที่ทำให้ไฟราคะตัณหาเย็นลงได้ เป็นเมฆแห่งพระพรด้วยเมฆแห่งพระพรนี่แหละที่พระจิตเจ้าฉายเงาปกคลุมผู้ที่พระองค์เสด็จมาเยี่ยมในที่สุดพระจิตเจ้าได้เสด็จมาเหนือพระนางพรหมจารีและอานุภาพของพระผู้สูงสุดได้ฉายเงาปกคลุมพระนางไว้ ในเมื่อพระนางทรงครรภ์องค์พระผู้ไถ่มนุษยชาติอัศจรรย์ยิ่งใหญ่นี้มีรูปหมายอยู่แล้วโดยทางท่านโมเสส ในเมื่อพระจิตเจ้าเป็นสัญลักษณ์ล่วงหน้า อยู่แล้วพระองค์ก็ทรงดำรงอยู่จริงในบัดนี้มิใช่หรือ เพราะพระคัมภีร์กล่าวว่า พระบัญญัติได้ถูกมอบให้ทางโมเสสแต่พระสถานและสัจจะ ได้มาทางพระเยซูคริสต์เจ้า ครับนี่เป็นสิ่งที่อธิบายไว้นะครับแล้วก็ได้บอกต่อไปอีกบอกว่า มารา เป็นบ่อน้ำขมเมื่อโมเสสทิ้งกิ่งไม้ลงไปน้ำก็กลับจืด ท่านเห็นแล้วว่าน้ำไม่เกิดประโยชน์อะไรสำหรับความรอดที่จะมาถึงถ้าไม่มีการ ประกาศกางเขนของพระเยซูเจ้า แต่เมื่อน้ำได้ศักดิ์สิทธิ์โดยธรรมล้ำลึกแห่งความรอดของไม้กางเขนแล้ว จึงพร้อมที่จะชำระจิตใจและใช้เป็น ถ้วยแห่งความรอดฉะนั้นท่านโมเสสได้ ในฐานะประกาศกได้ทิ้งกิ่งไม้ลงในบ่อมาราฉันใด พระสงฆ์ก็จุ่มกางเขนของพระเยซูเจ้าลงในอ่าง น้ำศีลล้างบาปฉันนั้นและน้ำนั้นก็บริสุทธิ์นำมาซึ่ง พระหรรษทาน ครับพี่น้อง เราก็เห็นว่านักบุญอัมโบรสนั้นก็ พูดเกี่ยวกับศีลศักดิ์สิทธิ์แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ศีลล้างบาปแล้วก็วนเวียนอยู่กับเรื่องน้ำเนี่ยเรื่องน้ำซึ่งมีความหมายดังที่เมื่อวานได้บอกไปนะครับว่ามีความหมายยังไง และก็ย้ำแล้วย้ำเล่าว่าน้ำก็ไม่ใช่เพียงความหมายแค่ที่เราเห็นมาใส่แก้วใส่ ขวดใส่แล้วก็ดื่มกินธรรมดาอย่างนี้ก็คงไม่ใช่ ความหมายที่เราเห็นภายนอกเท่านั้นแต่น้ำยังเป็นเครื่องหมายที่เรามองเห็น ความรักของพระเป็นเจ้า และโดยเฉพาะอย่างยิ่งความรักที่ผ่านมาทางพระจิตเจ้า มาทาง ศีลล้างบาปที่เราได้รับ เมื่อเรารับล้างบาปนั้นก็เปรียบประหนึ่งว่า เราได้ชำระชีวิตของเราจิตวิญญาณของเราให้บริสุทธิ์สิ่งที่เป็นบาปสิ่งที่เป็นความผิดนั้นก็จมไปละลายหายไปกับน้ำแต่ว่าชีวิตเราก็เริ่มต้นขึ้นใหม่ด้วยพันสถานด้วยความรักด้วยพระเมตตาของพระจิตเจ้านี่คือสิ่งที่นักบุญอัมโบรสก็พยายามที่จะอธิบายให้กับ ประชาชนฟังบรรดาศิษย์ฟังนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ให้เราได้พยายามที่จะเจริญชีวิตของเราในแต่ละวันอย่างดีนะครับระลึกถึงศีลศักดิ์สิทธิ์ที่เรารับเราไม่ได้รับศีลเดียวเราก็รับมาประการแรกก็ศีลล้างบาปได้รับแล้วจะรับตอนเล็กๆเป็นเด็กๆอยู่ <laughs> เรียกว่าเป็นคริสเตียนนอนก็คือเขาอุ้มเราไปแล้วนอนไป ส่วนคนโตๆเวลารับศีล ล้างบาปเนี่ยก็เดินไปเองอะไรเองเนี่ยเขาจึงเรียกว่าคริสตังยืน <laughs> ภาษาชาวบ้านก็ว่าอย่างนั้นคริสตังนอนคริสตังยืนแต่ว่า ทั้ง ศีลล้างบาปนั้นจะโปรดตอนเด็กหรือตอนโตก็ตามนั้นสำคัญที่สุดก็คือความเชื่อ เด็กๆก็เมื่อรับศีลล้างบาปแล้วเติบโตขึ้นมาพ่อแม่โดยเฉพาะพ่อแม่ทุนหัวหรือพ่อแม่บิดามารดาก็ต้องสอนนะต้องมีหน้าที่ที่จะบอกให้เขา ทำให้เขามีความเชื่อ ส่วนคนโตนั้นก็ไม่ต้องบอกละเพราะว่าโตแล้วก็เรียนคำสอนแล้วก็รู้แล้วก็มีความเชื่อแล้วก็ถึงจะโปรดศีลล้างบาปให้การเรียนคำสอนเนี่ย ไม่ใช่หมายว่าเรียนเพื่อรู้ เท่านั้นนะไม่ใช่แต่ว่าการเรียนคำสอนนั้นเรียนเพื่อรู้แล้วก็เรียนเพื่อมีความเชื่อเรียนเพื่อมีความรักและถึงจะ ได้เป็นคริสตชนเป็น คาทอลิกหรือว่าเป็น ศาสนาคริสต์นะครับก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เรียนจบ เล่มแล้วคำสอนมีสูตรจบแล้วก็ล้างบาปไม่ใช่ต้องดูด้วยว่าเสร็จแล้วเนี่ยมีความเชื่อไหม เรียนจบแล้วมีความเชื่อในพระเป็นเจ้าไหม ถ้ายังไม่มีความเชื่อเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะไปรับศีลล้างบาปหรือเป็นคริสตชนอะไรได้ อันนี้สำคัญ พี่น้องการจะเป็นคริสตชนเนี่ยต้องมีความเชื่อนับถือศาสนาไหนก็ตามก็ต้องมีความเชื่อในศาสนานั้นศาสนาคาทอลิกของเราก็สอนอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความเชื่อที่แท้จริงด้วยนะไม่ใช่ว่ามีความเชื่อแบบ เสแสร้งแกล้งทำอะไรคงไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้เรานึกถึงศีลล้างบาปศีลศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้รับ ศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ ผ่านเข้ามาในชีวิตนั้นล้วนแล้วแต่มีคุณค่ามีความหมาย สำหรับการช่วยให้เราเจริญชีวิตในแต่ละวันนั้นอย่างดีมีพระคุณประจำศีลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราเอาใจใส่ในเรื่องนี้และอย่าลืมที่จะระลึกนึกถึงเสมอทุกๆวันในศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เรารับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด